สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าก้อยก็มาทำเห็ด น้ำพริกเห็ดกรอบสูตรของป้าก้อยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ป้าก้อยก็จะใช้เห็ดหนังไก่เห็ด เอ่อ เห็ดมันปูนะคะ แล้วก็เห็ดดำค่ะ สามเห็ดรวมกันค่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็ใบมะกรูด วันนี้ป้าก้อยไม่ใส่พริกทอดนะคะ เพราะวันนี้ฝรั่งเขาสั่งค่ะ อันนี้ก็ถั่วทอด นี่นะคะ อันนี้ป้าก้อยก็ทำน้ำซอสละ ก้อยก็ใส่น้ำพริกพะแนงไปนะคะ สองช้อน แล้วก็ เออกะทิกล่องหนึ่ง แล้วก็เกลือ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำปลาหน่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เนี่ย วันนี้ป้าก้อยก็ทำเห็ดหนังไก่ เห็ด เอ่อ รวมมิตรนะคะ เห็ดกรอบนะคะ แล้วก็หอมทอดค่ะ ป้าก้อยก็มีหอมทอดค่ะวันนี้ นี่ค่ะป้าก้อยก็จะใส่สองถุงเลย นะคะ แต่กระเทียมเจียวป้าก้อยไม่ได้ใส่นะคะวันนี้ เพราะว่าป้าก้อยไม่ชอบกลิ่นกระเทียมเจียวค่ะ แล้วตอนนี้ป้าก้อยก็บ้านป้าก้อยก็ทำทำพื้นเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่า เออ ยังไม่ได้ built-in ยังไม่ได้อะไรนะคะ โชว์พื้นไปก่อนค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ป้าก้อยเปิดไฟอ่อนไว้ วันนี้ พอดีเพื่อนของคุณสามีเขาอยากจะกินคราวที่แล้วอ่ะ เอาไปกล่องหนึ่งเขากินคนเดียวหมดเลย แล้วทีนี้เขาให้ เขาให้มันฝรั่งมาตั้งเยอะเนี่ย เราก็เลย เขาอยากได้เห็ดเราก็เลยจัดไป แล้วก็จะคลุกเคล้าอันนี้ก่อนเลยนะคะ กระทะก็เล็กค่ะเพื่อนๆ กระทะมันก็เล็กๆ อันนี้ป้าก้อยทอดอย่างไฟอ่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ทอดไฟแก่ไม่ได้เลยค่ะ ทอดไฟแก่แล้วไหม้ผมเลยนะคะ วันนี้แต่ว่าวันนี้ถือว่าทอดสวยเลย เพราะว่าก้อยป้าก้อยเอาลงปุ๊บเอาขึ้นเลย ไฟอ่อนๆ สีสวยเลยค่ะ คันทะเลนเรา พริกมันปูเรานะคะ อันนี้ไออันนี้เห็ดมันปูนะคะเนี่ยสีสวยๆเนี่ย อืมคนยากมากเลยเพื่อนๆ เพราะว่า เก็บใส่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากระทะเขาเล็กค่ะ เออ ก็จะทำยังไงดีเนาะ ให้มันคลุกเคล้าได้ ก็ใส่ ต้องแบบโอ้โห คนแบบลำบากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทำเยอะค่ะ ก็เลยคนลำบากนิดนึง เพราะว่ากระทะมันเล็กค่ะเพื่อนๆ กระทะใหญ่กว่านี้ก็จะดีอะ มันก็ยากยาก สงสัยเดี๋ยวป้าก้อยต้องเอาใส่ถาดคนเลยดีกว่า แล้วก็ ใส่อบอีกทีหนึ่ง นะคะ ก็ต้องไปอบอีกทีหนึ่งอะ อบอีกสักประมาณให้แบบ เพื่อไล่ความชื้นนะคะ เวลาเราคลุกเคล้าอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ไม่ไม่กรอบนานค่ะเพื่อนๆ ป้าก้อยก็จะเอาลงไปอบอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวป้าก้อยเอาใส่ถาดแล้วคนดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ป้าก้อยเอาใส่ ก็ต้องเอาใส่ถาดเลยค่ะเพื่อน ป้าก้อยเอาใส่ถาดคนเลยค่ะ เพราะว่ากระทะมันเล็กมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อความสะดวกนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่า ใส่ถาดแล้วก็จะเอาใส่ถาดนี่แหละค่ะ ลงไปอบอีกทีนึง เพื่อไล่ความชื้น แล้วจะได้กรอบอยู่ได้นานค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าก้อยใช้เอ่อ ไอ้ ใช้เห็ดเกือบสองถุงแล้วนะคะเนี่ย คิดว่าเราไปเก็บก็คงจะหลายกิโลอยู่ จะโรยถั่วทีหลัง แต่ว่าใบมะกรูดเนี่ยป้าก้อยจะไม่เอาลงไปอบนะคะ เพราะว่าป้าก้อยทอดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้เกินไป อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราไปอบเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้องคันต้องคนให้เข้ากันค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ รสชาติมันจะไม่เท่ากัน แต่เมื่อกี้ป้าก้อยชิมแล้ว โอ้อร่อยค่ะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลย ทำง่ายมากค่ะเพื่อนๆ มีน้ำตาล เอ่อ มีน้ำพริก พริกแกงอะค่ะ แต่ที่นี่มันหาพริกแกงลำบากป้าก้อยก็เอาพริกพะแนงอะค่ะ แล้วก็กะทิกล่องหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ เกลือ น้ำปลา ผัดให้เข้ากัน ผัดให้ แล้วก็เอาเห็ดทอด เอา หอมเจียว เอา ถั่วลงไปคลุก แต่ถั่วป้าจะยังไม่คลุกหรอกค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอาโรยๆลงไป แล้วก็เอาลงไปอบก่อน แล้วเดี๋ยวตอนจะตอนจะแพ็คอ่ะ ป้าค่อย ตอนตอนจะแพ็คป้าค่อย ค่อย ค่อยคนมัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ วันนี้เห็ด เห็ดรวมเราก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูความกรอบของเขานะคะ กรอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อ่า มีคนมาแหนบซะแล้ว นี่ค่ะ ป้าก็ใส่ใบมะกรูดคลุกไปแล้วค่ะ แต่ว่าใบมะกรูดใส่ไม่เยอะ เพราะว่าอันนี้ของ ทำให้ฝรั่งกินค่ะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไป packing กันเลยนะคะ